โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ เมเจอร์รัชโยธินนะครับ เข้ามาชั้น 2 ต่อจากแบบสกายวอล์กปุ๊บก็เป็นร้าน MK เนาะเนี่ยแล้วก็มีแบบร้านชาร้านอะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ฝั่งด้านนี้ก็มีคาซึยะ ตอนนี้เราอยู่น่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างบนชั้นสอง เนี่ย บรรยากาศ อันนี้คือชั้นล่างมีขายสินค้าขายของกิน ในชั้นสอง เข้ามาปุ๊บชั้นสองก็จะมีเนี่ยนะ ยาโยอินะ มีร้านมีอีทแอมอาร์ อันนั้นเป็นแบบซื้อตั๋ว มินิโซ เปปเปอร์ลันมีแบบซูชิ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่า นี่เดี๋ยวแบบว่าหาข้าวกินในนี้แหละ มาเดินเล่น มาดูบรรยากาศกัน นี่นี่นี่ขึ้นมาชั้นบน อันนี้ยังไม่ใช่ชั้นชมภาพยนตร์เหรอ อุ้ยขึ้นมาปุ๊บมีโบ อ๋อมีแบบว่า ร้านทำหน้านะครับ เป็นคลินิกนะฮะ อันนี้คลินิกทำหน้าเนี่ย อันนี้เป็นร้านเกาหลีโอ้ข้างบนเป็นคลินิกหมดเลย นี่เห็นไหม ด้านล่างก็ขายของอุ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครอนุสาวรีย์ นี่นี่ตรงนี้เป็นโซนภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์นะครับ เนี่ยก็คือแบบมานั่งรอตรงนี้แล้วก็ ไปชมภาพยนตร์ด้านใน นี่ที่เราเดินมานะครับเนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบโรงภาพยนตร์นะครับ เข้าไปชมมีแบบว่าคลินิกเยอะมากแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี่คาราโอเกะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแบบร้านอาหารแล้วก็ เป็นคลินิกเสริมความงามหมดเลยเนี่ยร้านอาหารจะอยู่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันดีกว่า ลงด้านล่างกัน อันนี้คือด้านนี้เป็นแบบที่เราเดินมาเชื่อมต่อกับสกายวอล์กนะครับนี่มีแบบโนบิชาคามูโปเตโต้คอนเนอร์ ร้านอาหารนะครับ เต็มเลย มินิโซอันนี้ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่ นี่ชาบูชิยาโยอิ B2S นะครับ นี่ทุกคนตรงนี้เป็น B2S นี่ B2S อันนี้คือเดินมาจากฝั่งด้านนู้นนะเดินไปอันนี้ ESMR อ๋อนี่เป็นแบบร้านอาหารเกาหลี เป็นโซนแบบซื้อตั๋ว มีโซนซื้อตั๋ว อยู่ชั้นสอง แล้วก็ขึ้นไปดูชั้นสาม อยู่ตรงข้ามกับ EMR นะฮะ อันนี้แบบ ตัวมินิโซ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าเพราะว่าเมื่อสักครู่เราเดินมาชั้นนี้ชั้นจริงๆอ่ะที่นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะมันก็จะเป็นแบบโรงภาพยนตร์ของกินก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะที่เราเดินมาเดี๋ยวขึ้นไปดูเอ้ยลงไปชั้นล่างสิอุ้ยโซนนี้เป็นแบบ ขายของ น่ารักน่ารัก เห็นไหม อันนี้เป็นของกิน ข้างล่างก็จะมีDairy Queen Dunkin' นะครับ แล้วก็มีซูชิโร่อยู่ด้านซ้ายกาโต้เฮาส์ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบร้านค้าก็จะมีไม่กี่ร้านแต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นบูธเป็นเคาน์เตอร์เล็ก ด้านนี้ไม่มี หมดแล้วอ๋อนั่น Fun Station ให้ทุกคนแมคโดนัลล์กับวัตสันอยู่ตรงนี้นะฮะ แมคโดนัลล์วัตสัน KFC อยู่ด้านหน้านู้นเลยเนี่ย KFC Chester ด้านในมีสีฟ้ากับฮาจิบังอยู่ด้านในนะฮะ อยู่ติดกันเลย เนี่ยอยู่โซน ด้านหลัง โอจุยกับสเวนเซ่น โอกระจูโอกระจูก็มาแล้วนะอ๋อก็คือโอจุยกับโอกระจูเขาคือเป็นแบบบริษัทเดียวกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนี้ เดินออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าข้างนอกก็จะมีแบบโซนขายของกินอีกเยอะอยู่ เดินไปด้านข้าง ในตอนนี้เดินออกมาด้านนอกนี่เขาเขียนว่าเป็นรัชโยธินสแควร์นะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูรัชโยธินสแควร์สิ โอ้ ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในก็จะมีเป็นร้านของกินเล็กๆเป็นแบบเป็นนี่เป็นตู้เป็นชาบูเป็นของกินแบบเล็กๆน้อยๆมะพร้าวปั่น นี่โอ้เมื่อก่อนน่ะตลาดรัชโยธินนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากของกินเยอะมากนะเดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นแบบส่วนมากก็จะเป็นแบบด้านหน้าเป็นลานเบียร์เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบโซนของกินเนี่ยเล็กๆอาจจะไม่ได้เยอะมากมียำปูม้ามีแมลงทอดอยู่ด้านนี้นะฮะ นี่ห้องน้ำใจอุ้ยห้องน้ำสวยจังห้องน้ำป้ายเข้าสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูอ๋อเนี่ยหมูกระทะอยู่ด้านหลัง มาหากินแถวนี้ก็ได้ ให้มันจบๆหมูทอด ไก่ทอดส้มตำ น้ำปั่น ลูกชิ้นมียำลูกชิ้นด้วย ตอนนี้ออกมาจากโซน แรกนะครับอันนี้คือเป็นแบบโซนขายของนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel community นะด้านหลังอันนี้คือ ด้านหน้านะครับเป็นโรงภาพยนตร์ด้านหลังก็จะเป็นโซนของกินนี่ก็จะมีแบบร้านค้าประมาณนี้ เขาแบบว่าของกินเยอะนะครับ เรา พาเดินดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้อู้กาแฟราชากาแฟ มี ธนาคารมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นไวน์ โอ้อันนี้ Korean Buffet 349อ๋อ นี่ไง Korean Buffet เดินดู ว่าบรรยากาศดีนะ คือมันร้อนแหละ <laughs> อากาศมันร้อนแหละ แต่ว่าบรรยากาศแบบดูสวยเนี่ย ธนาคารก็มีนะฮะ ด้านบนก็เป็นธนาคารเทนโจอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราแบบ เดินดูสิ คือเราอ่ะอาจจะไม่ได้กินอะไรเยอะ เพราะว่าเรากินที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาแล้ว <laughs> ก่อนมาคือเราเดินเล่นเซ็นทรัลมาแล้วนะครับ เอ้ยอันนี้ธนาคารกสิกรไทยกับกรุงเทพอยู่นี้ รู้สึกออมสินอยู่ข้างบนปะ ฟุกุมัชชะ นู่นวิลล่ามาร์เก็ตอยู่ข้างในนะครับ ใครจะแบบว่าช้อปปิ้งก็มาได้ นี่คาเฟ่อเมซอน ยังไม่ปิดอีกเหรอ ปิดกี่โมง มาอยู่ค่ำ ลองเดินดูซิว่าจะมีอะไร อันนี้คือออกมาท่านี้ ไปทางนู้นก็ ไปถนน วิภาวดี ลัดไปถนนวิภาวดีได้ อันนี้รถแบบเยอะแยะเลย อ๋อ ไป เดี๋ยวลองเดินดู Greyhound Cafe นี่ บรรยากาศนะฮะ เฮ้ย จะไปกินอะไรดี บอนชอนอยู่ด้านนู้น บอนชอนอยู่ข้างหน้าเลย ไก่บอนชอน อ๋อ ท่าช้างอยู่ด้านหลังนู้น นี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่คือแบบมาเดินเล่นกันก่อนนะวันนี้ก็กลับบ้านค่ำๆมืดๆกัน อันนี้ชั้นล่างนะก็มีชั้นบนอีก เดี๋ยวลองเดินดูชั้นล่างก่อน ส่วนมากในโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านของกิน อ๋อ หมดแล้ว อันนี้ก็วิลล่า อ๋ออันนี้เป็นหมาล่านะครับ หมาล่าโอ้เขาทำสวยนะ เป็นแบบว่า feel เดินตลาดนะ ข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับ นี่ หมดละ เดี๋ยวเราลองเดินไปฝั่งนี้สิ อันนี้คือร้านแว่น อ๋อ มีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ โอ้ คาเฟ่ คาเฟ่ รู้สึกคาเฟ่นางเงือก ทุกคน คาเฟ่นางเงือกเปิด 24 ชั่วโมง ยอด คือมาตรงนี้ได้ 24 ชั่วโมงเลยเนี่ย บูธก็อยู่ข้างล่างนะครับ Oriental Princess อันนี้ก็ 24 ชั่วโมงวิแถวนี้เปิด 24 ชั่วโมงหมดเลยนะเนี่ย อ๋อ ราเมง station วิอันนี้ชาตามือ แต่ว่าถ้าเรากินชาเยอะ มันก็จะไม่นอนปะเพราะว่าเพิ่งกินกาแฟไปแล้วถ้ามากินชาอีกโอ้แมคโดนัลล์อยู่ข้างหลังก็มีนะ อันนี้ธนาคารทิสโก้วิแมคโดนัลล์อยู่ด้านหลังสุดก็มี หรือว่าจะอยู่ที่แบบอาคารโรงภาพยนตร์ก็มีนะ อาคารเมเจอร์เลยอะ่ะ ก็มีแมคโดนัลล์แล้วก็ KFC อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูด้านบน ผมอยากให้สตาร์บัคไปเปิดแบบ 24 ชั่วโมงที่สี่แยกห้วยขวางบ้างเนาะ <laughs> มันไม่มี 24 ชั่วโมงไงส่วนมากก็ปิดดึกสุด2 ทุ่มไง บางทีแบบว่าอยากนั่งอยู่ดึกๆอะไรเงี้ย อ๋ออาร์ตทอยบาร์บีคิวพลาซ่าอยู่ด้านบนนะครับนี่อาร์ตทอยแล้วก็บาร์บีคิวพลาซ่าอยู่ด้านนู้นหมดเลยอันนี้สตาร์บัคสตาร์บัคมี2ชั้นด้วยทุกคน2ชั้นแล้วเปิด 24 ชั่วโมงด้วยอ่ะ โคโค่ชิบัญญาฟูจิ อ๋อหรือว่ากินอาหารญี่ปุ่น ให้มันจบๆนี่ กินภูเขาไฟ <laughs> โอ้ทำไมไม่ค่อยมีคนด้วย อีกกี่โมงไม่รู้ เดี๋ยวเดินออกไปทางนี้ดีกว่า โอ้ เป็นทางเดินเชื่อม นี่สามารถแบบเดินเชื่อมขึ้นไปชั้นบนได้ แต่ว่าชั้นบนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ชั้นบนก็จะเป็นแบบพวก สำนักงานอะไรต่างๆเนาะ วิลล่ามาร์เก็ตอยู่ด้านหลังสุดเลยนะ ใครจะมาช้อปปิ้งวิลล่ามาร์เก็ตตรงนั้นก็มี เป๊ะมาก เดี๋ยวเดินออกไปทางด้านหน้าดีกว่า หรือว่าอู้ นี่รถไฟฟ้าผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บรถไฟฟ้า BTS นะครับ เฮ้ยอันนี้เทนโจ ด้านขวามือเห็นไหมตึกช้างนะครับ ตึกช้างอยู่ติดใกล้ๆกันตรงนี้นะ บรรยากาศ นี่แหละเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รัชโยธิน จะเป็นมุมแบบลานเบียร์แล้วก็ขายของกินเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครบอกจะกินข้าวอะไรก็ขึ้นมาบนตึกได้ นี่อันนี้คือธนาคารออมสินอยู่ทางซ้ายมือ เนี่ยบอนชอน มี ร้านตัดผมอะไรอย่างนี้ด้วย ไปเดินด้านนี้ อะไรอ่ะหมดแล้ว อะไรก็ไป BTS ไปอะไรแล้ว แล้วก็ ห้องน้ำ ประมาณนี้แหละทุกคน ก็ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครแบบว่าว่างๆก็ลองแวะมาเดินได้นะครับ ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบน ไปดูวิวทุกคนโอ้ยวิวสวยมาก วิวดีมากตรงเนี้ยดู คือแบบว่าได้เห็นบรรยากาศอันเนี้ยถ้ารถไฟฟ้ามานี่ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็จะเจอรถไฟฟ้าแล้วก็ตึกช้างด้วย มันจะมีรถไฟฟ้าผ่านมาไหม รอดูแป๊บหนึ่ง โอ้ มุมนี้ได้เลยเนี่ย เห็นตึกช้าง แล้วก็ ถ้ารถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็จะแบบ perfect มาก มาไหมนะ มาไหมนะ ไม่มาเลยอ่ะ เห็นรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นบน วิวดีมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยถ้าใครบอกว่าอยากมาถ่ายรูปเนี่ย มาถ่ายรูปที่เมเจอร์ได้นะครับ มุมนี้ก็คือแบบเนี่ยถ่ายออกไปก็จะเห็นวิวเห็นฉากด้านหลังเป็นประมาณนี้ อ๋อ ข้างบนเขาจะเป็นแบบ สำนักงานเป็นคลินิกอะไรทั่วไปนะ จะไม่ได้มีของกินเนี่ยเป็นส่วนมากเป็นคลินิกหมดเลย แล้วก็ชั้นบนรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ ชั้นบนน่าจะเป็นแบบลู่วิ่งนะ ใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นลู่วิ่ง โอ้ ข้างบนดูโล่งๆไม่ใช่ ข้างบนก็เป็นสำนักงานเหมือนกัน อุ้ยทุกคนตรงนี้สวยกว่าข้างล่างอีก ดู นี่ตึก นี่ เห็นรถไฟฟ้าชัดเลย เห็นตึกช้างชัดด้วย แต่ว่า รถไฟฟ้าเขาเพิ่งไป บรรยากาศดีอยู่นะ สามารถมานั่งเล่นมา ชิลได้อยู่นะเนี่ย บรรยากาศดี ดูตึกด้านหลัง นี่6 โมงเย็นนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเดินอยู่ชั้นบนสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินมาด้านหลังนี่ ข้างหลังจะเป็นM Skywalk อันนี้คือจะเป็นลู่วิ่งที่เขาบอกนะ แต่ว่าเราต้อง ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นแบบลานให้เราวิ่ง คือมีตึกหนึ่งตึกแรกอะตึกโรงภาพยนตร์ตึกสองก็จะเป็นตึกของกินแล้วก็ตึกสามเป็นตึกสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลานจอดรถ นี่ตึกวิลล่ามาร์เก็ต เดี๋ยวเราอยู่บนสุดเลยนี่ เห็นปะ สามารถเดินได้ ก็จะมีบันไดให้ <laughs> มีบันไดให้ขึ้นนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นบันไดใหญ่หน่อยนะ ฝั่งเมื่อสักครู่บันไดเล็ก บันไดวน ทางนี้เดินง่ายเนี่ยส่วนมากชั้นบนน่ะจะเป็นแบบพวกคลินิกเสริมความงามกับคลินิกทันตกรรม นี่เขาขึ้นไป เดินเล่นกันได้อยู่นะ เนี่ย บอกว่า ลู่วิ่งลอยฟ้านะครับ ชั้น 4 เปิดถึง4 ทุ่มไหม14 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเหรอเดี๋ยวลองเดินดู โอ้พอแบบว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะมันมีแสงไฟสวยทุกอย่างเลยเนาะ มันดูแบบ ดูสวยดู น่าเดินมากเลยเนี่ย ตึกช้าง อ๋อนี่ไง4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับ อ๋อเนี่ยมันเป็นแบบ feel แบบนี้อ๋อนี่ไง เป็น feel แบบลู่วิ่ง มาวิ่งมา เดิน chill ได้ M Skywalk อ๋อมีแบบโต๊ะนั่งมานั่งเล่นมาออกกำลังกายได้หมดเลยนะครับ นี่ วิวดี วิวสวยอยู่นะ มีคนมาออกกำลังกายอยู่แล้วก็มานั่งพักผ่อนข้างบนมันก็เย็นเนาะอุ้ยต้น มีเฟื่องฟงเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าก็สวยอุ้ยสวยอยู่นะ ดูวิว ให้ดูวิวฝั่งนี้ โอ้ วิวตึกอะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวซันก็ไป หาร้านนั่งพักผ่อน แล้วก็หาของกินหาข้าวกินอะไรเล็กน้อยนะครับเมื่อสักครู่พามาดูด้านหน้ารถไฟมาอีกแล้วเห็นนะ คือรถไฟฟ้าแล้วก็นี่ได้วิวตึกช้าง สวยงามสวยงาม ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับอันนี้ก็คือมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงที่สถานีรัชโยธินแล้วก็เดินย้อนกลับมานิดเดียวนะครับ จะมีสกายวอล์กเชื่อมมากับตึกของเมเจอร์เลยนะครับไป เจอกันบ๊ายบาย